สองพันห้าร้อย อู้ ห้าพัน ครับ อุ้ย พันแปด ครับ อุ้ย อีก ห้าพัน ครับ คูณห้าไหมครับ ไม่ได้ฮะ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ วันนี้พบอีกแล้วนะครับกับ Jackpot Win นะครับผม เกมสล็อตจากค่าย pg ที่มาแรงแบบสุดๆในตอนนี้นะฮะ คือเกม Queen of Bounty นะครับผม ซึ่งเป็นเกมจากค่าย pg ที่แตกหนักมากๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอาละครับผม ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ไปเล่นเกมกันเลยฮะ สำหรับเกม Queen of Bounty นะครับผม เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะครับผม ทุนน้อย สองร้อย บาทกับเบ็ดวันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับผม มันดีตรงไหนนะฮะ ตรงที่มีคูณด้านบนนะฮะ คูณหนึ่ง คูณสอง คูณสาม ถึงคูณห้านะครับผม เราเล่นในแต่ละตาก็จะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆครับผม เอาละครับ scatter สามตัวลงมาแล้วนะครับผม ตัวที่สี่จะมาไหมมาโอ้โห เสียดายนะครับผม ลงไปครับตัวที่สี่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมยังได้อยู่นะฮะ free spin ทั้งหมดนะครับ ให้เลือกได้สามแบบนั่นเองนะครับ แบบที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แต่สำหรับผมนะครับ จะเลือกนะครับผม แบบตรงกลางนั่นเองนะครับ ผมเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ผม สิบ free spin ครับ เริ่มต้นที่คูณสามครับ สุดสูงสุดที่คูณยี่สิบนั่นเองนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะฮะ เจ็ด free spin สุดท้ายแล้วนะครับผม หก free spin สุดท้ายฮะ ก็คือตอนนี้คือเงียบมากครับ ไม่ได้เงินเลยนะฮะ เก้าสิบ บาทครับ คูณหกครับ ลงมาที่คูณสามเช่นเคยฮะ คูณหนึ่งครับ
Nice.
สิบสอง บาทครับผม ห้าสิบ สุดท้ายครับ ไม่ได้ครับผม สิบ free spin ครับผม เราได้เงินไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทแบบขำๆฮะ ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าช่วง ห้านาทีแรกมันก็จะได้น้อยแบบนี้ฮะ แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้ว scatter ลงมานี่ก็คือได้เงินเยอะมากๆเลยนะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทครับตอนนี้ สามร้อยสิบเอ็ด บาทครับ ได้เงินไป แปด บาท เอาขึ้นมาที่คูณสาม เอาลงมาที่คูณหนึ่งเหมือนเดิมฮะ เค สี่ตัวครับ สิบเก้า บาทนะฮะ คิวครับ สวยงามครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะฮะ ต่อฮะ เอ มาห้าตัวครับผม หนึ่งร้อย บาทฮะ ต่อครับผม สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทนะฮะ ผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะฮะ จาก ยี่สิบ บาทเป็น สี่สิบ บาทนะครับผม ต่อฮะ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับผม เอ มาสามตัวครับ ต่อฮะ เรื่อยๆครับผมตอนนี้ มาแบบเงียบๆแบบเรื่อยๆครับผม ยังไม่มีอะไรที่หวือหวา เพราะตอนนี้คือเงียบครับ เงินไม่มาเลยฮะ เอาละ สี่สิบ บาท เค มาสามครับ สิบหก บาทครับ ได้ไป ห้าสิบหก บาทนะฮะ เมื่อสักครู่นะครับผม ต่อครับผม คิวมาสี่ตัวครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับ หกสิบหกบาทครับผมตอนนี้ ตอนนี้คือผมไม่ได้มองนะฮะว่าเราได้อะไรไปฮะ มองแต่จำนวนเงินนะฮะ สิบสองบาทครับผม เอ้า มาแล้วครับ สวยงามครับ สี่ร้อย หนึ่งร้อยครับ สามร้อยครับ สิบหกบาทครับ คูณห้าครับ แปดสิบบาทครับ แปดบาทคูณห้าครับ สี่สิบบาทฮะ โอ้ เมื่อกี้คือว่าได้เงินแบบเลขกลมๆฮะ แบบสวยงามเลยฮะ แปดร้อยสามสิบสองบาทครับผม ที่เราได้ไปเมื่อสักครู่ครับ รวมกับเงินเก่าตอนนี้นะครับผม เราได้ไปทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสอง บาทนะครับผม ผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะฮะ จาก สี่สิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งเพิ่มขึ้นมาสูงมากเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือเงินหมดนี่คือจบกันเลยนะฮะ แต่ถ้าได้เงินนี่ก็คือดีครับผม กำลังโอเคนะฮะ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท แปดร้อยห้าสิบหก บาทครับผม แปดร้อยถ้วนฮะตอนนี้ ต่อครับ เอ้า ลงอย่างต่อเนื่องครับ เอา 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 เอาได้อยู่ครับ หกร้อยสามสิบ บาทฮะ เมื่อกี้เกือบหมดตูดนะครับ เวลาจะหมดตูดนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ลองเล่นไปก่อนนะครับ ถ้ามันหมดจริงๆก็คือต้อง ต้องตัดใจครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนี่เวลามันใกล้หมดก็ขึ้นมาเลยนะครับผม แต่ก็ส่วนน้อยครับที่จะขึ้นมา ส่วนใหญ่แต่เวลาผมเล่นนี่ก็คือขึ้นเลยฮะ ห้าร้อยสามสิบหก บาทครับ ตอนนี้ได้เงินไป ยี่สิบสี่ บาทครับ เมื่อสักครู่ อ้าว scatter มาแล้วครับ สามตัวลงมาครับ ขอตัวที่สี่ฮะ โอ้ ไม่มีตัวที่สี่ครับผม ไม่เป็นไรครับ เรายังได้ free spin อยู่นะครับผม เช่นเคยครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นตัวไหนลองเลือกได้ครับผม ยี่สิบ free spin สูงสุดที่คูณห้าครับ สิบ free spin ครับ สูงสุดที่คูณยี่สิบ และ ห้า free spin ครับ สูงสุดที่คูณหก สี่สิบ ก็คือ ห้า spin มีน้อยครับ แต่ถ้าเราได้เงินนี่คูณ สี่สิบ แบบหนักๆเลยนะฮะ โอ้ scatter scatter ซ้อน scatter ไหมฮะ ยังไงครับผม ไม่มาครับผม ไม่เป็นไรฮะ สองครั้งสุดท้ายครับผม เอ้า สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท จบแบบงงๆครับ แต่ก็ได้เงินแบบเต็มๆครับผม เห็นไหมครับ เวลาคูณมันคูณเยอะจริงๆครับ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทกับเหลือ สอง free spin สุดท้ายนะฮะ ต่อครับผม ได้ไหม ไม่ได้ครับ สุดท้ายครับ ไม่ได้ครับ โอ้ เสียดาย ถ้ามีอีกนะครับผม อยากได้เงินแบบหนักๆเล่นต่อได้เลยนะฮะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ กับ ห้า free spin นะครับผม เอาละฮะ ไปเล่นกันต่อครับผม สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม อยู่แล้วนะครับผม ผมต้องเพิ่ม bet นะฮะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปเป็นที่ สองร้อย บาทนั่นเองนะครับผม สองพันห้าร้อย อู้ ห้าพัน ครับ อุ้ย พันแปดร้อย ครับ อุ้ย อีก ห้าพัน ครับ คูณห้าไหมครับ ไม่ได้ฮะ มีบ้างครับผม แต่ก็มาดูครับว่าจะแตะหมื่นจริงหรือเปล่านะฮะ ลงมาอย่างต่อเนื่องครับ ตอนนี้มาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ต่อฮะ โอ้ย เก้าร้อย บาทครับผม คูณสองเข้าไปครับผม สี่ร้อย บาท คูณสามมาไหม ไม่มาครับผม อ่า หนึ่งพันสามร้อย ได้บาทได้อยู่นะครับ อ่ะ scatter มาอีกแล้วนะครับ scatter โอ้ สามตัวมาแล้วฮะ ขอสี่ตัวได้ไหมครับ ไม่ได้ครับผม อ้าว ก็ยังได้อยู่ดีครับผม รอบนี้ครับผม เราเล่นไปแล้ว สิบ free spin นะครับ สูงสุดที่คูณยี่สิบ ห้า free spin สูงสุดที่คูณสี่สิบนะครับผม รอบนี้ผมไปเล่นอีกตัวหนึ่งดีกว่านะฮะ ยี่สิบ free spin ครับ สูงสุดที่คูณห้านะครับผม ทำไมผมถึงเล่นนะครับ เพราะว่ายังไม่ทดลองเล่นกับโหมดนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราเล่นก็โอเคครับ เพราะว่า bet เราตั้ง สองร้อย บาทเลยนะฮะ สี่สิบ บาทครับผม สิบเจ็ด ครั้งสุดท้ายครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คูณสองเข้าไปอีกได้ไป แปดสิบ บาทนะฮะ ห้าสิบ คูณอีกครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คูณห้าเข้าไปอีกครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท โอ้ พูดแทบไม่ทันนะฮะ ก็ถือว่าได้แบบหนักๆนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะ ได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ แปดพันสามร้อยแปดสิบ บาท โอ้โห ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ พอใจแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นต่อครับ หมดนี้ก็คงแยกย้ายครับผม อ่า สิบห้า ครั้งสุดท้ายครับผม เหลืออีกเยอะเลยนะฮะ สามร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นะฮะ เอา สองร้อย บาทครับผม สองร้อยห้าสิบ บาทมา สองพันห้าร้อย อู้ ห้าพัน ครับ อุ้ย พันแปด ครับ อุ้ย อีก ห้าพัน ครับ คูณห้าไหมครับ ไม่ได้ฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้โคตรเยอะครับ เมื่อสักครู่ฮะ ครั้งที่สิบสามครับผม เราได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ เจ็ดพัน ครับ แปดพัน ครับผม เก้าพัน ฮะ ต่อครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ บาทนั่นเองนะฮะ เอาเลยครับผม รวมกับของเก่าตอนนี้เราได้ไป สองหมื่นสี่พัน แล้วนะฮะ กับ สิบ ครั้งสุดท้ายนะครับผม เก้า ครั้งสุดท้ายครับ เงียบครับ ต่อครับ เจ็ด ครั้งสุดท้ายฮะ
Nice.
ต่อครับผม
Excellent. Come on.
เจ็ด ครั้งสุดท้ายได้ต่อแบบรัวๆครับตอนนี้ โอ้ แปดสิบ บาทครับ นะ ห้า ครั้งสุดท้ายฮะ
Nice.
แปดสิบ บาทครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ สี่ร้อย บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทครับผม และก็สี่ครั้งสุดท้ายนะฮะ สามครั้งสุดท้ายครับผม สองครั้งสุดท้ายฮะ สามสิบ บาทครับผม หนึ่งครั้งสุดท้ายครับผม โอเคครับ ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับผม ยี่สิบ สปินนะครับ เราได้เงินไปทั้งหมด สองหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับ กับ free spin ในรอบนี้ครับ รวมกับของเก่าตอนนี้เราได้เงินไปทั้งหมด สอง หมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าแตกสูงสุดมากๆเลยนะครับผมจากทุน สองร้อย บาทแตกไปกว่า สองหมื่นหกพัน บาทนะครับผมพอใจกับเงินจำนวนนี้แล้วนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามของเราตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงนี้ฝากช่องของพวกเรากันหน่อยนะครับผม Jackpot Win วี ทู นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเราจะไปเจอกันในคลิปไหนนะครับผมเกมไหนค่ายไหนนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ